พวก ที่ว่ามีเงินแสนเงินล้าน ถ้าบ่มีธรรมแล้วก็หาความสุขที่แท้จริงบ่ได้ดอก แต่ว่าเฮามองโดยภายนอกของเขาอาจจะเข้าใจว่าเขามีความสุขเนาะ เชื่อเถอะแต่ละคนแต่ละคนถ้าบ่มีธรรมเป็นที่วางจิตวางใจนั่นน่ะหาความสุขอันแท้บ่ได้ดอก มีแต่ความมืดมีแต่ความเร่าร้อน มีแต่ความกังวลก็แล้วกัน ถ้ามีเงินแสนเงินล้านพร้อมมีธรรมพร้อมอันนี้ ดีมาก พวกนี้สิ หาทางวางจิตวางใจออกจากทุกข์ได้แล้วก็ใช้เงิน หรือสมบัติเหล่านั้นเป็นประโยชน์ไปโดยธรรมได้ แม้นว่าเขาบ่ถึง ใน ชาตินี้เขาก็มีทางออกที่ดีกว่า แต่ว่าถ้ามีเงินแสนเงินล้านกิจการงานก็แล้วแต่ถ้าบ่มีธรรมแล้วเป็นอันว่าหาความสุขบ่ได้ก็แล้วกัน เฮาคิดเบิ่งพวกเฮาเอาก็ได้ บ่หาแต่เงินแสนเงินล้านดอกพวกเฮาเอง ก็คือกันตั้งแต่กี้บ่รู้ธรรมบ่ได้ยินบ่ได้ฟังธรรม บ่ทันได้มีได้หม่องวางจิตวางใจได้ออกจากทุกข์ได้คือบ่ได้รู้โตเองเลยได้ว่าเจ้าของนั้นมีความทุกข์ร้อนกังวลเรื่องใด คนเฮาก็ทุกข์กับสิ่งที่มีอยู่ กับสิ่งที่บ่มีอยู่สองอย่าง สิ่งที่มีอยู่คือไร่นา คือทรัพย์สมบัติอันบ่มีวิญญาณบ้านเรือนม้าว่าแม่นไอ้รถไปจังซี่ ทุกข์เพราะว่าหยังทุกข์กังวลด้วยการรักษาไว้ย้านเขามาแย่งชิงเอาเป็นเงินเป็นทองใส่มาในข้อก็จับแล้วจับอีกบายแล้วบายอีก เงินก็คือกันค้ำเบิ่งแล้วค้ำเบิ่งอีกนั่น ก็ทุกข์ล่ะแต่ว่าบ่ได้รู้ว่าทุกข์ เป็นห่วง ทุกข์เพราะว่ามีผัวทุกข์เพราะว่ามีเมียทุกข์เพราะว่ามีลูกอันนั้นแหละเอิ้นว่าทุกข์กับสิ่งที่มีอยู่ทุกข์เพราะว่ามีสัตว์เลี้ยงเฮ็ดจังใดมันสิอ้วนสิพีสิมีราคานั่นแต่ว่าบ่รู้ตัวเด้เพราะว่าบ่ได้มีธรรมเป็นเครื่องเปรียบเครื่องเทียบ กับทุกข์กับสิ่งที่บ่มีอยู่บัดนี้ บ่ทันมีบ้านก็หาบ้านบ่ทันมีรถก็หารถ บ่ทันมีเงินมีทองบ่มีเครื่องเฟอร์นิเจอร์ของใช้หยังมากมายก็ทุกข์กับการดิ้นรนหา นั่นแหละเทียบเบิ่งเอาเองโลดในตัวเองนั่นแหละ ตั้งแต่กี้เฮาบ่ทันได้มีหม่องวางจิตวางใจได้ บ่อาจสามารถ คือวนสารวนแต่กับการหาอยู่อย่างเดียว หาแล้วก็รักษาหวงแหน นั่นแหละมันสิเป็นอยู่จังซี่ บ่รู้แน่นอนเลยล่ะไผก็ดี คิดฮอดไร่ฮอดนากะย้านเขายับลักหัวลักแดน ย้านเขาแย่งเขาซิ่งเอาความนั่นความนี่ย้านเขาลักกกไม้นำไร่นำนาย้านเขาลักปลานำหนอง เนี่ยเป็นจังซี่ ตื่นขึ้นมาแต่ละมื้อแต่ละมื้อความคิดทั้งหลายเนี่ย แล่นหาเงินแล่นหาสิ่งที่บ่มี เป็นจังซั่น ตื่นพับไปหาผู้นั้นไปหาผู้นี้ก็ไปติดต่อกับคนผู้นั้นผู้นี้ก็เพราะว่า ไปหาผลประโยชน์ โดยโลกนั่นเอง เป็นจังซี่ <coughs> คิดถึงสิ่งที่มีอยู่ ก็เป็นห่วงก็เป็นกังวลนั่นนั่นนี่นี่เด้ บ่ได้คิดถึงไปในภายภาคหน้าว่าโลกนี้เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาบ่ได้มี ถ้าเฮามาเทียบแล้วในปัจจุบันทุกวันนี้ที่เฮาคอยได้ยินได้ฟังเฮาก็ จึงมีที่วางจิตวางใจดอก จึงมีหม่องว่างหม่องปลงได้แม้นบ่ได้ทั้งเบิด มันก็ค่อยๆลดหน่อยถอยลงถอยลงคอยทำใจได้ คือเริ่มปล่อยวางออกจากความจริงโดยปัญญา เห็นถูกต้องเห็นตรงกับความจริงโดยชีวิตจริง ทุกๆคนที่เฮาเห็นอยู่บิดามารดาหรือปู่ย่าตายายก็เริ่ม ตายทยอยออกจากเฮา เริ่มตายไปเรื่อยไปเรื่อยนั่นคือเห็นความจริง เห็นโดยปัญญา มันก็จริงเนาะนี่ผู้ใดเกิดมาบ่ตายเป็นว่าบ่มีตั้งแต่กี้ทรัพย์สมบัติมีมากมายแต่กี้ก็ว่าของปู่ของย่าของตาของยายของคนนั้นของคนนี้ บัดสุดท้ายก็มาหาเฮาแล้วทุกคนก็ตายไปตายไป แล้วสุดท้ายก็บ่มีไผเอาหยังไปได้นี่ คือมันสิมีวิธีทางคิดวางใจได้ นี่เอิ้นว่าเห็นโดยปัญญา สงบโดยปัญญาบัดนี้ มันสิบ่ดิ้นรนจนเกินไป สิ่งที่มีไว้ก็สร้างมันรู้จักวิธีจัดการ รู้จักวิธีจัดการรู้จักวิธีวางใจ นั่นแหละมันก็ค่อยๆลดหน่อยถอยลงถอยลงที่เคยยึดมั่นถือมั่น บ่รู้ว่ายึดตะกี้มีแต่หวง บ่รู้ว่าเจ้าของทุกข์เพราะว่าบ่มีมีแต่หานี่ไปจังซี่ <coughs> ถ้าบ่มีธรรมเราเป็นอันว่าชีวิตนี่บ่มีค่าหยังก็แล้วกัน คนเฮาสิต่างจากสัตว์ ก็เพราะว่ามีคุณธรรมนี่เอง นอกนั้นหากินเสมอกันกับสัตว์แล้วก็ทำลายได้ยิ่งกว่าสัตว์อีก เป็นงัวเป็นควาย มันก็แค่กินแค่อิ่มสมมุติว่ามันไปหากินหมักทั่วไปกินผักเขาก็ดี บ่ได้คือคนเด้ ถ้าแม่นคนล่ะ หรือว่าเป็นหลักของเขาแล้วเกิดว่าเขาจับได้ก็เกิดความอาฆาตหวังทำลายต่อไปอีกเนี่ยในข้างหน้านี่ ความต่าง อย่างคนที่เห็นแก่โตก็บ่ต่างหยังจากสัตว์นะ เมื่อมีผลประโยชน์ก็กัดกันเหมือนหมา ลูกพ่อแม่เดียวกันนั่นแหละบ่ได้มีอิหยังคือเฮาเห็นตามความเป็นจริงอยู่เดี๋ยวหมาอยู่นำวัดก็สั่งก็มีแต่ลูกพ่อแม่มันล่ะ เวลาให้อาหารปุ๊บกัดกันงงเงงงงเงงขนาดเจ้าของกินอิ่มแล้วหวงเด้หวงคุบไว้คุบกัดนี่เป็นสี่คนก็คือกันสำหรับคนที่บ่มีธรรมเป็นแบบนั้น หวง มีได้หลายแล้วก็ว่าบ่มีบ่หลายแย่งชิงบ่แม่นธรรมดา ลูกพ่อแม่เดียวกันนั่นแหละพี่น้องกันนั่นแหละ มีนี่มีไปเบิดหลายเหตุผลเข้าข้างตัวเองอ้าง ขนาดแต่ของได้หลายเรายังว่าลูกกูหลายมั่ง กูก็มีภาระมากมั่งมีเบิดได้มันอ้างเข้าข้างตัวเอง นี่คือบ่ได้ต่างจากสัตว์เลวระย่ำยิ่งกว่าสัตว์ซะด้วยซ้ำไป เป็นจังซั่น เพราะสัตว์มันกินแค่อิ่มมันก็แล้วไปขอบเขตของมันแค่อิ่ม แต่คนนี่เลวกว่า ฉะนั้นคนที่ต่างจากสัตว์ก็เพราะว่ามีธรรมเท่านั้นธรรมจึงมีคุณค่ามหาศาลมากเฮ็ดให้เจ้าของออกจากทุกข์ได้วางจิตวางใจในสิ่งที่เจ้าของยึดมั่นถือมั่นได้แม้นบ่ได้ทั้งเบิดมันก็ค่อยๆปลดค่อยๆปล่อยวางไปโดยลำดับลำดับไปเรื่อยๆนี่แหละการสงบโดยปัญญา คือการทำความคิดเห็นให้ตรงและปลงแล้วก็ว่างได้เห็นจริงว่างออกจากความรู้สึกที่เคย กังวลเคยเร่าร้อน เคยหวงสิ่งนั้นสิ่งนี้ มันสิว่างมาเพราะมันเห็นเป็นจริงคนเฮาบ่จากเป็นก็จากตายนั่นไปจังซั่น มันก็มีวิธีว่างหลายๆอย่างในหั่น เพราะว่าเฮามีธรรมะ ธรรมะคือความจริง เฮามีความจริงมาเป็นเครื่องเทียบแล้วก็สามารถทำความคิดเห็นตรงจากความรู้สึกจริงค่อยๆว่างออกตามจริงนั่นเอง ธรรมะ แม้นพระพุทธเจ้าสิเว้า พระอรหันตสาวกสิเว้า หรือภิกษุปุถุชนสิเว้า ถ้าบุคคลผู้นั้นได้ยินได้ฟังแล้วบ่เอาไปนำปฏิบัติก็บ่ได้มีค่ามีความหมายอิหยังกับผู้นั้น ทีนี้ธรรมะแม้นปุถุชนบุคคลธรรมดาบ่เป็นพระบ่เป็นภิกษุ เอาไปเว้าแต่ว่าเป็นเนื้อหาธรรมประโยคเดียวกัน กับคำสอนพุทธเจ้า ถ้าบุคคลผู้นั้น เอาไปปฏิบัติ ก็สิได้เห็นผลและให้ประโยชน์ กับบุคคลผู้ปฏิบัติตามต่างหากล่ะ ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมทั้งเบิดเฮาเฮ็ดเพื่อตัวเฮาเองเฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อไผ แม่นเฮ็ดเพื่อมันก็บ่อาจสามารถเอาให้กันได้อยู่แล้ว แม่นบ่ล่ะ เอาให้กันได้บ่ล่ะมานำกันแท้ๆผัวกับเมียมานำกัน เอาให้กันบ่ได้เด้นี่ ความสงบทางจิต เกิดธรรมปิติ ค่อยเป็นจังซี่จังซี่เอาเดให้กันบ่มีทาง ความรู้สึกของไผของมันในภายในนั่นแหละจังว่ามันเอาให้กันบ่ได้ฉะนั้นอย่าไปแค่คำคนอย่าไปสนคำไผ ให้เฮ็ดเอาเป็นที่ว่างจิตว่างใจของเจ้าของเอง บ่มีผู้ใดเอาความสงบให้เฮาได้บ่มีผู้ใดปล่อยวางให้เฮาได้เด้ แต่สิ่งที่เฮาเฮ็ดนี่ เฮาเบิ่งคักแล้วก็ว่า ตรวจสอบ โดยการคิดโดยการเปรียบโดยการเทียบหาเหตุผลลงตัวแล้วเฮาบ่ได้ทำลายให้ผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สินเฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใด เป็นหยังคือบ่เต็มใจในการที่สิมาฝึกหัดปฏิบัติเอาตัวเองให้รอด ผัวก็บ่เอานิพพานให้เมียได้ดอก เมียก็บ่ได้เอาให้ผัวได้ฉะนั้น ธรรมะ เปิดเผย จังสิสดใสจังสิรู้จังสิจริง ถ้าปิดบังมันเศร้าหมองนั่นแหละ พยายามอธิบายเหตุผลให้กันฟังทั้งผัวทั้งเมียนั่นแหละผู้เมียบ่เข้าใจผู้ผัวบ่เข้าใจก็ ไปแค่นี้มาแค่นี้เฮ็ดบ่ได้ให้มาบ่ได้บ่ แหละให้รู้ความเป็นจริงเลยผัวก็สร้างเมียก็ตามมันบ่ได้มักผัวมักเมียจริงดอก มันมักตัวมันเองมันฮักตัวมันเอง ที่หวงหึงไว้เฮ็ดหยังก็ไว้สนองตัณหาเจ้าของนั่นเอง เบิ่งเอาคักๆในสุดท้ายแล้วคำสอนของพุทธเจ้าที่ว่ารักใดเสมอด้วยรักตนเป็นอันน้อยมีเนี่ยถูกต้องเบิด บ่ว่าทางโลกบ่ว่าทางธรรมทางโลก ว่าผัวฮักเมียจังซี่ถ้าเมียสิมาปฏิบัติธรรมอีหานี่มึงมักพระ มึงมีอันนั้นมีอันนี้ไปเบิดบ่อยากให้มาเด้เพราะว่าหยังหวงไว้ นั่นแหละจึงบอกว่ามันหวงไว้เพื่อสนองตัณหาเจ้าของเองมันคำว่ารักมันบ่มีสำหรับบุคคลจังซั่นหวงไว้ เมียก็คือกันแต่ผัวมาก็ว่า หวงไว้จะนอนนำเจ้าของนั่นแหละบ่ได้มีหยังนี่ นี่แหละธรรมะต้องเปิดเผยปิดบังมันเศร้าหมองบอกจุดประสงค์ตรงๆออกไปโลดกับบุคคลที่เกี่ยวพันกันอยู่ ฮักจริงๆมันบ่มีหรอกนอกจากฮักแบบพระโพธิสัตว์รักที่ไม่ครอบครองรักที่ไม่สนองตัณหาตัวเอง นี่เป็นภาษาโลกแต่ว่าโดยภาษาธรรมว่าเมตตากรุณา ภาษาโลกเขาว่าฮัก ว่ารัก แต่ว่าภาษาธรรมบอกมีความเมตตานี่ บ่ได้เป็นเจ้าของเด้บ่ได้สนองตัณหาตัวเองปรารถนาให้บุคคลผู้นั้นผู้นั้นน่ะพ้นทุกข์มันเป็นจังซั่นนี่คนละเรื่องกันเลยเห็นบ่ นั่นแหละคิดเบิ่งคักๆตะกี้เฮาเคยได้ยินได้ฟังบ่แนวจังซี่ ผู้ใดไปใกล้ก็บ่ได้ผัวกูผู้ใดไปใกล้ก็บ่ได้เมียกูบ่ว่าแต่ตอนเป็นผัวเป็นเมียแต่ตอนจีบกันน่ะก็ยังว่าผู้สาวกูผู้บ่าวกูพุ่นน่ะมันเป็นของกูมาโดยบ่รู้โตตั้งแต่บ่ทันได้อีหยังกันพุ่น คนเฮามักกันตอนแรกก็มักด้วยหน้าตาดอกบ่ได้มีอีหยัง หน้าตาบ่ได้คำนึงคำนวณถึงฐานะครอบครัวความเป็นอยู่ว่าเฮาสิเอาหยังเลี้ยงกันนอจังสิรอดหรือเฮาสิพากันเดินทางไปจังใดนอนี่บ่มีมีแต่คิดว่าอยากนอนนำกันมีเท่านั้น บ่ได้คิดอย่างอื่นอีกเกินนั้น สิไปสืบเบิ่งกันหน้า เขามีครอบครัวฐานะมีกิจการงานหยังนอนี่เนี่ยเขาเป็นคนนิสัยใจคอแบบใดนอบ่มักด้วยหน้าตาซะก่อน ต่อมาก็มักโดยคำเว้าแต่ว่าอยากรู้บ่ล่ะให้อยู่นำกันไปนานๆเด้ออยากรู้อุปนิสัยของคน มันบ่ทันได้ออกทั้งเบิดดอกอยู่นานๆแล้วรู้เบิดล่ะ นั่นแหละเห็นแก่โตหรือบ่เห็นแก่โตสิรู้ตัวนั้น บุคคลบ่มีธรรมเฮ็ดจังได๋ก็สร้างเห็นแก่โตล้วนๆบ่มีทางที่แยกแยะออกได้ ที่สิเห็นใจบุคคลผู้อื่นบ่มีทางแยกแยะเห็นแก่ได้เห็นแก่กินปากท้อง อย่างเพื่อแผ่กับเพื่อแผ่ในวงตระกูลพี่น้องเจ้าของ หรือบุคคล ถ้าเป็นบุคคลอื่นก็ เพื่อว่าหวังผลประโยชน์จากบุคคลผู้อื่น จังว่าเพื่อแผ่ เฮาสังเกตเบิ่งโลดคนที่ซอยเหลือคนที่คนทำถ้าบ่มีกูบ่มีมื้อนี้ดอกมึงนี่มันสิว่าจังซี่มันสิทวงบุญคุณจากการทำดีทันทีเลยนั่นแหละเป็นจังซั่นแน่นอนอยู่แล้วสังเกตเอา ทุกๆคนเจออยู่แล้ว ว่าถ้าซอยหยังขึ้นมันคือมีค่ามหาศาลนี่เด้ มันคือมีค่าบักมากๆเลยเป็นจังซี่ นั่นแหละคนเฮา ถ้าบ่มีธรรมเป็นเครื่องแยกเครื่องแยะนี่บ่รู้แน่นอนธรรมจึงมีคุณค่ามากสละชีวิตก็เพื่อธรรมมาอยู่นี่ เฮาอาจสิเบิ่งคือง่ายๆเอ้าสิไปสละอิหยังคือง่ายๆเนี่ยบ่แม่นเด้อสิบอกให้ เจ้าของเฮ็ดได้คือเพิ่นหรือยังหนึ่งมาอยู่คือเพิ่นเบิ่งก่อน เฮ็ดได้คือเพิ่นบ่นี่ อยู่ผู้เดียวได้บ่ กินข้าวเทื่อเดียวได้บ่ ที่จริงแล้ว ประสบการณ์ที่ผ่านมามันยิ่งกว่านั้นถือเขายิงถือเขาฆ่าถือเขาเอาปืนจี้หัวยิงถึง2กระบอก4เทื่อที่เขายิงมาจังซี่บ่มีผู้ใดฮู้นั่นแหละจังว่า เฮาเว้าลัดเอา เฮาสละชีวิตเพื่อธรรมสละชีวิตเพื่อผู้อื่นให้ดูธรรมเห็นธรรม เฮาบ่เห็น มันก็เลยบ่รู้สึกแต่ผู้เฮาเป็นอยู่แล้วนี่ มันรู้สึกว่าบ่มีหยังในโลกนี้ที่มี คุณค่ายิ่งกว่าธรรมแม้กระทั่งชีวิตของเฮาเองและจังว่าคุณค่านี่ ตายรองพระบาทพระพุทธเจ้าได้ตลอดกาลเวลาเลย คือสิ่งที่มีค่าสูงสุดคือสิ่งเดียวนี่เท่านั้นในชีวิตนี่ บัดนี้พวกเฮาบ่ทันได้เคยเป็นบ่เคยเห็นบ่เคยรู้ในธรรมะว่ามีค่าขนาดใด เทียบเอา แค่ผัวหวงเมียเมียหวงผัวนี่มาวัดนี่ก็พอแห้งแล้วทั้งๆที่บ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังที่บ่ดี บ่ได้ไปลักไผเด้บ่ได้ไปฆ่าไผเด้แนวมาจังซี่ก็ยังหวงให้จื้อไว้เลยว่ามันหวงไว้สนองตาของตัวเองนั่นเอง สนองตัณหาเจ้าของนั่นแหละสิมีหยัง บ่มีเกินนั่นล่ะ นี่คือความจริง วิธีก็บอกจุดประสงค์ที่ของที่เฮามาทำนี่มามื้อละชั่วโมง2ชั่วโมงนี่มันบ่ได้บ่เลิกแมงโลดสิไปสดอ่อนแมงหยังเข้าใจว่าล่ะ เจ้ากล้าเลิกบ่เจ้า <laughs> นั่นแหละจังว่าตัดสินใจ บ่มีผู้ใดทำความสะอาดและบริสุทธิ์ให้เจ้าของได้นอกจากเจ้าของเอง บ่มีผู้ใดทำความพ้นทุกข์ให้เจ้าของได้นอกจากเจ้าของเองนั่นแหละรักได้เสมอด้วยตนเป็นอันไม่มี แม้กระทั่งโดยทางธรรม ถ้าเจ้าของไปเฮ็ดเองไผสิเฮ็ดให้นี่ทางธรรม แม่นว่าล่ะทางโลกก็หังบ่ต้องว่าล่ะอันนั้น มันหังหักหึงหวงไว้เฉพาะตัวมึงเองแต่เคยเห็นมาแล้ว88 ปี 89 ปี เหตุคือเป็นตนาเคารพนับถือคืออย่างนี้ตัว ลูกหลานมาเบิดแล้วว่า มาแล้วจังซี่สั่งลูกสั่งหลานโอ้นั่นนี่เด้อลูกหลานนั่นนี่เว้าไปบัดหันมาทางเมียเมียนั่งอยู่ข้างๆทางขวามืออีห่านี่ก็กูตายไปเอาผัวใหม่แล้วเนาะว่าซั่นกูมาหักคอมึงเบิ่งดูมันหักนี่แบบใดแบบนั้นนี่เบิ่งเอาคำนั้นบักเฒ่า บักเฒ่าตายเดียวนั่นแหละเบ้าแล้วก็ตายในเดียวนั่นแหละนี่ขนาดนั้นนะ คิดเบิ่งเอาโลดรุ่นนั่นแล้วสิว่าหยังสิยังมีเนื้อหนังนุ่มนวลอยู่หั่นเถาะ ยังบ่ทันได้เฒ่าคักมันเสียหวงขนาดใดเนาะ เริ่มต้นแรกมาตั้งแต่พูดโลดเริ่มต้นแรกมาตั้งแต่กีบกันผู้สาวกูว่า แม่นว่าล่ะมันของกูตั้งแต่ยามใดบุ นั่นแหละถ้าบ่มีธรรมนี่บ่มีทางเปรียบเทียบได้แนวนี้ ธรรมจึงมีคุณค่ามหาศาลมาก บุคคลสิพ้นทุกข์ได้ก็เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดเอาเองเด้อบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ มีผัวผู้ใดส่วนกันอยู่บ่นี่ว่า ข้อยสิพาเจ้าไปนิพพานแต่งงานกับข่อยบ่ มีอยู่บ่เบิดนี่ล่ะ บ่มีก็แล้วกันน่ะ แม่นว่าล่ะ แม่นว่ายาลม ตาจุ้ยเว้าจักเทื่ออยู่บ่เจ้ากับข่อยแล้วเฒ่าข่อยพาเจ้าไปนิพพานมีอยู่บ่ ตาสินเด้ ว่าจักเทื่ออยู่บ่ นั่นแหล้วถ้าผู้ใดไปสูดมันเบิ่งแหน่มันสูนปึงปึงอยู่ไกลๆพุ่นแม่นบ่ล่ะ แล้วมันคือฮิปโปนี่ไหม โอ้ย มันเป็นตาหวงเลย แม่นบ่ล่ะจังซั่นแหล้ว บัดนี้ ผู้ใดเป็นเมียผู้ใดก็สั่งนี่ข่อยเอากับข่อยเนาะนี่แต่งงานกับข่อยเนาะนี่ ข่อยสิพาเจ้าไปนิพพานมีจักคนว่าจักคนบ่นี่ บ่มีว่าก็แล้วกัน นั่นเนี่ยก็เว้าความจริง ยายบัวใสเจ้าว่าจักเทื่ออยู่บ่ โอ้ยเฒ่าเอ้ยข่อยพาเจ้าไปนิพพานแต่งงานกับข่อยเนาะนี่ว่าอยู่บ่ <laughs> เจ้าก็หาก็มาหยินอยู่เดี๋ยวนี้แหละบ่ได้ไป <laughs> ตะกี้บ่หยินดอก บ่จักซ้ำจักแม่นหยังนิพพานเป็นหยังบุมันจักตะปาหิมพานต์ <laughs> ส่วนบ่มามากก็สร้างว่าหยังมันพอตายเบิดทั้งคู่แล้วแม่เนาะ บอกแล้ว ตายไผตายมันตัวจักน้อยนี่เนาะ <laughs> ก็จังซั่นแหละ <coughs> ธรรมะต้องเปิดเผยปิดบังมันเศร้าหมอง จะต้องแจ้ง บอกจุดประสงค์ออกมาเลยแต่ละคนนั่น ถ้ามันรับบ่ได้ก็เลิก ยากอีหยังเดี๋ยวนี้ นั่นว่าอีแหละ มึงไปหวงหนังหมาเน่ายังอยู่หั่น โอ้ย ก็เลยเตะเสะอยู่ไปแต่โอ้ยหวงหลายไห้ซุ่มสึ หัวสิป๋าโอ้ยถูกหลาย เฮ้ยกูรู้ว่าโอ้ยเป็นอีหยังตาเปื่อยกูเห็นแล้วตาเปื่อยได้สมมุตินี่เปื่อยยมหยะอยู่ ยืนซุ่มซื่ออยู่ห่างเถื่อ โอ้ยจะยืนมันจะหลายหัวแล้วก็เลยซุ่มซื่ออยู่สั่นโอ้ย หวงขนาด กวนแมงจีนูน ยังมาหวงอยู่ เนาะตาสิน ฮิปโปอันนี้แต่ว่าบ่หวงดอกอันนี้ <laughs> แต่ก็สั่น มันก็ว่าความจริงจังซี่ <coughs> นั่นแหละให้คิดเอาแต่ละคนแต่ละคนตัดสินใจด้วยตัวเอง เฮาบ่ได้มาสร้างความเลวร้ายอีหยังแหม เฮามาปฏิบัติก็เพื่อทางพ้นทุกข์ของเฮา ถ้าผัวปฏิบัติให้ได้ก็บ่ต้องมาให้ผัวมา ตามธรรมดาแล้วผู้หญิงมันสิมีอำนาจกับผู้ชายอยู่เด้แม่นบ่ล่ะเจ้าไปปฏิบัติไปแล้วเอาไม้ข่อยมรรคผลนิพพานแม่นบ่ มันมีอยู่เด้แนวมีอำนาจแม่นบ่ตัดสิน ศูนย์บันไดก็สร้างต้องยอม ขนาด คืออีหยังบุกขึ้นอื่น จังซั่นก็ยังมีอำนาจอยู่เด้เป็นจังซั่นล่ะ นั่นแหละจังว่า ถ้าอยาก เสมอกัน ต้องเป็นผู้มีศรัทธาเสมอกันมันจังสิอยู่กันได้ อยากฮู้ว่าเฮ็ดจังใดเขาเจ้าคือเข้านิพพานพร้อมกันได้ ทำบุญร่วมกันมาได้บ่เคยขัดบ่เคยข้องกันได้ มันก็มีอยู่ สำหรับผู้ว่างยาก จักบ่ล่ะสำหรับผู้บ่กล้าหาญเด็ดเดี่ยว มีผัวกับเมียจงเป็นผู้มีศรัทธาเสมอกันมีความเชื่อและมีความคิดเห็นเสมอกันอย่าขัดกัน แม้เรื่องผิดก็ตามแม้เรื่องถูกก็ตามสิบ่ขัดกันนั่นเอิ้นว่าศรัทธาเสมอกันซะก่อน มีจาคะเสมอกันคือความเสียสละออก เอาอีหยังให้ไผก็สร้างบ่ขัดบ่ขวางกัน แม้นบุคคลที่เป็นตาซังหรือเป็นตาหักก็ตามบ่มีความลำเอียง เนี่ย บุคคลผู้นั้นก็สิตีคู่กันมาได้ คำว่าศีลเสมอกันก็บ่เสมอปานใดดอกแต่ว่าโตสำคัญใหญ่ที่สุดที่ว่าเสมอกันก็คือความเชื่อความศรัทธาความคิดเห็น และก็จาคะนะถ้ามีความเชื่อเสมอกันแล้วจาคะมันก็เสมอมาเอง <coughs> นั่นจังว่ามีศีลเสมอกันบ่ เพิ่นก็เว้าในตำราวางซั่น แต่ตามความเป็นจริงที่เฮาซ่อมเบิ่งหรือว่าเฮาสังเกตหรือว่าเฮาคิดพิจารณาไตร่ตรองแล้วก็ระลึกพร้อม บางภาษาเพิ่นก็บ่เสมอกันดอกเรื่องศีลแต่ว่ามีศรัทธาและจาคะเสมอกัน การกระทำเสมอกันธาตุอันเดียวกันกับย่อมเป็นไปด้วยกัน ถ้าผู้ใดอันอยากเข้านิพพานพร้อมผัวก็กุมผัวมานำอยากว่าล่ะ โอ้ยจังใดได้กูป๋าผัวบ่ได้ดอก แนวนี้กูถิ่มบ่ได้แน่นอนว่ะ ก็คุ้มผัวมานำตัวแม่นบ่ล่ะ โอ้ยถ้าผัวบ่มาก็สร้างไว้นิพพานกูเอาผัวไปก่อนก็อยู่กับผัวมันสิยากหยังผู้เมียก็คือกันก็อยู่กับเมีย เพียงแซ่นตัว แม่นบ่ล่ะ มันเป็นเรื่องของไผของมันเรื่องอันนี้เห็นไผเห็นมันนะ แล้วสั่นก็เกิดเกี่ยวกันตายอยู่ในหั่นแหละเวียนไปเวียนมาอยู่ในหั่นแหละ ฉะนั้นธรรมะต้องเปิดเผย แต่ปิดบังมันสิเศร้าหมองคับแค้นใจอยู่ในหั่น สิเว้าธรรมะกับหมู่ก็เว้าบ่ได้ สิไปทางธรรมนำหมู่หม้องหั่นไปบ่ได้เพราะว่ามันหยังผัวดึงไว้เด้ซั่น เทีเดียวเท่านั้นแหละเง้งโลด ย้านมันเป็นซั่นอีหลีเฮ็ดหยังก็เศร้าหมองสิอ้อมแอมไปทางบุญทางพี่ย่านพี่น้องเขาติย่านพี่น้องเขาว่าย่านไปเบิด นั่นว่าไงคุณ บ่ยากเลยเฮาผู้ชายเนาะ เคลียร์องค์เลยก็ได้ ครับว่าซั่น แล้วก็หูหลูบคือกันย่านเมียคือกันแต่ว่าธรรมดาอันขับเร็วๆนี่นี่ก็ย่านเมียคือหยังอยู่เด้ ตาคูนก็เลย นั่นแหละไปจังซั่น ขับซื่อๆเด้ถ้าเขาฟังน่ะมึงเอ้ย มึงว่ากูอ่ะเด้อเท่านั้นแหละ นั่นแหละอธิบายถ้าเขาเข้าใจซึ่งกันและกันก็บ่มีปัญหาถ้าบ่เข้าใจ กันแล้วแต่ปัญญาของไผของมันเด้บาดนี่ มันเอาให้กันบ่ได้สิ่งเหล่านี้นะ ตัดสินใจด้วยตัวเองสิ่งเหล่านี้บ่มีผู้ใดตัดสินใจผู้ใดใดนอกจากเจ้าของ คือธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้า นะคำเว้าในประโยคนั้น เลิศเลอประเสริฐเพียงใดก็ตามถ้าบุคคลผู้นั้นบ่กระทำเองก็บ่อาจสามารถ ที่จะผ่านพ้นไปได้ ธรรมะทั้งหลายที่คำสอนพระพุทธเจ้าทั้งหลายสิมีคุณค่าก็มีคุณค่าเฉพาะบุคคลที่ปฏิบัติเอาเองเห็นบ่ ผู้อื่นเฮ็ดให้เฮาบ่ได้เด้เฮาเฮ็ดเอาเอง ตั้งแต่กี้เคยได้ยินได้ฟังบ่ล่ะแนวจังซี่ เกิดมาจนเฒ่าเดี๋ยวนี้ หาความแยกหาความแยกบ่เป็นพากันแห่ว่าไปทำบุญหม่องหันหม่องนี้ไปสมโภช ไสบุญจักอยู่ไสจักสงบอยู่ไสจักได้ทางออกหม่องใดบ่มี แล่นไปกราบครูบาอาจารย์หม่องหันหม่องนี้ร้อยหม่องพันหม่องเอามาอ้างกันซื่อๆเล่าร้อนกังวลยิ่งกว่าอีก ขนาดแค่ว่าความคิดเห็นบ่ตรงกันก็สูนใส่กันปึ้งๆล่ะ แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละมันละกิเลสหม่องใด นั่นแหละเอาไปเทียบเบิ่งแต่ละอันแต่ละอย่าง แต่ว่าเจ้าของมีธรรมภาษาอ่านมาภาษาฟังมา อ่านกับฟังมามันบ่แม่นธรรมของเจ้าของ ความจริงของเจ้าของนั่นน่ะยังแบก บัดนี้เอาแสดงความคิดเห็นใส่กันสูนใส่กันเด้ฆ่ากันนำธรรมะก็มี มันบ่แม่นธรรมดาเด้ เป็นจังซั่นอีหลี บ่ต่างกันดอกกับนักการเมือง ดำไฮ่ดำนาอยู่ของไผของมันเขามาเข้ากันก็มาคุยกันเรื่องการเมืองพรรคนั้นบ่ดีพรรคนี้บ่ดีเอาไปมาตีกันนำนี่ก็มี มันเป็นเรื่องโลก เนาะ แล้วก็เห็นจริงๆอยู่แม่ผู้ใดก็เห็นอยู่แนวจังซี่แหมเห็นบ่ล่ะ จังซั่นอีหลีคือพยากรณ์อยู่เบิ่งการเมืองมาสูนใส่เขาโลดเด้เฮ้ยอันนั้นอันนี้แล้ววื้อๆขึ้นผู้เดียวนั่นแหละเขาบ่หัวซ่าดอก ก็เป็นจังซั่นอีหลี สูนใส่กันโลด ธรรมะก็คือกันถ้าบ่ถูกใจก็ฮ้ายเขาคือกัน ละได้หม่องใดบุ แม่นบ่ เป็นจังซั่นล่ะนี่แต่ละคนแต่ละคนให้สังเกต อันใดมัน <coughs> ความโกรธของเจ้าของเด้อความโกรธกับความยึดกันเดียวกันแหละ ถ้ามันบ่ยึดมันก็บ่สูนดอกคนถ้ามันบ่อยากชนะโดยความคิดเห็นมันก็บ่สูน หลายๆอย่างนี่ยึด ตัวเดียวถ้าบ่ถูกใจบ่พอใจเราเป็นว่าสูนขึ้นเอาตัวนี้แหละมาเป็นเครื่องวัดเจ้าของเด้มันวัดผู้อื่นเด้ เป็นเครื่องวัดเจ้าของ ที่บอกที่แนะนำอยู่นี่ก็บ่ได้เฮ็ดให้ไผได้เด้นี่ให้เฮ็ดเอาเอง ให้เฮ็ดเอาเอง ละให้ไผบ่ได้ คนผู้นั้นได้ยินได้ฟังเอาเองก็ต้องไปละเอาเอง เห็นพระจังซี่ก็เห็นให้ไผบ่ได้เด้ก็เห็นเอาเอง เห็นนั่นเห็นนี่ก็เห็นเอาเอง อย่าล้มเราเห็นแล้วก็เห็นของเราเอาเองแต่จุ้ยก็เห็นให้บ่ได้ก็เห็นให้บ่ได้เนาะ แม่นบ่ล่ะ ผู้ใดสิเสียอกเสียใจปล่อยวางบ่ทันได้ให้งุยๆมาจังซี่ ก็สิซอยหยังได้ก็สอนแล้วแหม เจ้าเฮ็ดบ่ได้ก็เฮ็ดหยังกับเจ้าได้เนาะ แม่นบ่ล่ะมันขึ้นอยู่กับตนนั่นแหละรักได้เสมอด้วยตนเป็นอันไม่มีโดยทั้งธรรมก็คือกัน โดยทั้งธรรมก็ยิ่งเลยล่ะอันนี้ ยิ่งควรเอาใจใส่เจ้าของเพราะว่าจะเป็นทางพ้นทุกข์ของเจ้าของเองเด้ พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาแล้วนี่หลายหลายล้านพระองค์เฮานับประมาณบ่ได้เด่น ตั้งแต่เฮาทองพ่อกล่าวพระนามของพระองค์ออกมาก็32องค์หนึ่ง ที่จริงหลายก็นั้น หลายก็นั้นอีกคือจังเฮาสวดมนต์บทสัมพุทเทกับนาการพระพุทธเจ้าเท่านั้นล้านพระองค์เท่านี้ล้านพระองค์คิดเบิ่งเอา แต่ซ้ำนี้เฮาก็ยังบ่รู้เรื่องหยังแล้วสิไปเว้าออกมาหลายกว่านั้น หังแล้วแล้ว แม่นบ่ล่ะ มันก็ แต่ละคนมันบ่มีพื้นฐานเลยสิเว้าอีหยังไปโอ้ยได้แปลแต่พื้นฐานแต่สูงอีหยังเลยเลื่อนยิ่งกว่าอนุบาลไปอีกแม่นบ่ล่ะเลี้ยงเอาคือลูกน้อยถึงป้อนข้าวป้อนน้ำอยู่แต่ศูนย์ก็ยังอยู่เด้ แม่นบ่ <laughs> ว่างได้ปานใดเดี๋ยวนี้เศร้าให้น้ำผัวเราบ่ ชาติหน้าไปเกิดนำกันบ่ ดูเล่าดีหลายเด้ ไปจังสั้นแล้ว นั่นแหละนั่นเป็นสั้นความอาลัยทั้งหลายเฮ็ดให้สัตว์เกิดมากที่สุดเด้อ ความรักโดยทั้งโลกเขาว่าความรัก เนาะ พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้ว่าความรักเลยตัณหาราคะความอาลัยนี่โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายานี่พระพุทธเจ้าเพิ่นเอาตัวนี้โศกเศร้าเสียใจทั้งหลายแหละเพราะไม่ได้ดังใจมีความอาลัยอาวรณ์รำพึง หาอยู่ หาอยู่มันเป็นใดคำว่าหาอยู่ ใจของพวกเจ้าคือความคิดของพวกเจ้าคิดนำ คือเจ้าคิดนำผัวเจ้าแม่นบ่ คิด นั่งอยู่เถียงนาบางหัน เอามาจกซับไว้นี่ ให้ใส่เด้มันเห็นภาพพร้อมบ่เอา ก็น่าแต่มันเป็นจริงนั่นแหละคิดเกิดที่ไหนน่ะแต่ว่าลักษณะนั้นบ่แม่นจะไปเกิดมองพวกเจ้านั่งกันพิงหลังใส่กันอยู่ตะกาเด้ นรกรู้จักว่าล่ะตอนเจ้าหายซุยซุยอยู่นั่นนะ ลงนรกเลยเด้ เห็นบ่ล่ะ ถอนออกแล้วว่าอันคำสาบานมาสิเกิดนำกันตลอด อันอนันตกาลโอ้ยขนาดนั้นเนาะ ไปสาบานกันคนนี้บ่ธรรมดาเด้เนาะ ไม่เฒ่าเอ้ยล่ะ สาบานกันพระธาตุนั้นพระธาตุนี่ไว้จักหม่องที่ถูกเนาะ เป็นจังซั่น นะความจริงบ่จะว่าบัดที่เว้ามานี่
แม่นอยู่
เคยไปฟังหมอลำนำกันบางหันเขาเปิดบทกลอนอันไห้วื้อขึ้นนำกลางบ้าน บ่อยากอายคนเด้ เนาะ คิดฮอดแฮง ทุกข์หรือสุขล่ะจะว่านั่น มันเป็นจังซั่นแล้วทุกข์หรือสุขนั่นล่ะ พิจารณาเบิ่งคักๆ เป็นจังซั่นพอเมื่อ